มาถึงที่แคมปิ้งนะคะ วิวติดทะเลมองเห็นทะเลชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณพ่อเป็นคนกางเต็นท์นะคะ แล้วก็บาร์บีคิวกันนะคะ
No, no.
ทุกคนเดี๋ยวจะเอาวิวสวยๆให้ดูนะคะ ถึงที่แคมปิ้งแล้วค่ะทุกคน คือสวยมาก อยู่ใกล้ทะเลเลยค่ะทุกคน อ๋อ วิลเลียม look at that. ว้าว
Ba, ba,
Frog
ba.
frog.
Wait, wait.
<laughs> Rabbit, rabbit, rabbit. อืม เดี๋ยวจะเอาวิวสวยๆให้ดูนะคะทุกคน
No,
เดี๋ยว แกะของเล่นให้
no, no, no.
ให้น้องก่อนนะคะ
No.
ว้าว That's a that's a perfect perfect camping site.
Huh? No, ma, ba.
Yeah, it's a boat. Look at that.
Huh?
Wow.
So you do know this isn't ours.
Huh? What is that?
This is someone else's.
Yeah, yeah, I know.
Yeah.
Because just because you put tent on, that's why we stay here.
So if someone comes, yeah. I, uh,
Hi.
but you need to move them because someone might want to camp here.
I.
That's why I'm saying.
The I.
Yeah, yeah, I know.
And because you're sat there, they won't.
I know when they
Hmm.
when they drive here, I will move.
Ah. Emma.
Yeah, yeah, look. Shall we move this side? Wow, this is William got a boat as well. เดี๋ยวเอาวิวให้ดูนี่ค่ะทุกคนวิวคือดีมาก นี่ก็จะเป็นสถานที่แคมปิ้งนะคะ Yeah. อืม
Help, help, help.
No, don't need to help. Don't need to help.
Help.
ที่สูบลมที่คุณพ่อซื้อมานะคะ คิดว่าจะทำง่ายๆค่ะ เหนื่อยเอาการเลยนะคะ แม่เสนอตัวที่จะช่วยคุณพ่อแล้ว แต่คุณพ่อก็บอกว่าไม่ๆเดี๋ยวทำเอง
วิลเลียมวิลเลียม มาลุ้นกันค่ะ คุณพ่อกำลังเป่าลมที่นอนนะคะ <laughs>
ความโชคดีของพวกเรายังมีอยู่นะคะทุกคน คนที่มาแคมปิ้งที่นี่นะคะ เขาใจดีมากๆเลยนะคะ เขาเอาที่สูบลมนะคะมาช่วยพวกเรานะคะ พวกเราก็เลยได้ที่นอนแบบว่ารวดเร็วกว่าที่คิดนะคะ พอกางเต็นท์เป่าที่นอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณพ่อก็ ก่อไฟทำบาร์บีคิวนะคะ บาร์บีคิวนี่นะคะพวกเราซื้อของก่อนที่จะมาถึงที่แคมปิ้งเนาะ พอมาถึงก็กางเต็นท์เสร็จเป่าลมที่นอนเสร็จคุณพ่อก็ก่อไฟทำบาร์บีคิวเนาะ ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ แล้วก็เบอร์เกอร์เท่านั้นเองนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วก็แม่ก็ต้องรีบทานนะคะ ทุกคนตั้งแต่มีลูกนะคะ ก็ ทานข้าวแบบว่ารวดเร็วมากๆเลยนะคะ บางทีจุกอะไรเงี้ย เออนะคะ ไม่รีบไม่ได้นะคะ คือแบบ อ่า ต้องรีบฉวยโอกาสไม่งั้นลูกกวนอะไรเงี้ย เออ ต้องรีบตามลูกนะคะ
อร่อยมากค่ะทุกคน อืม
อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะคะทุกคน ลินอยากจะบอกว่าบรรยากาศมันดีมากค่ะทุกคน อย่าพลาดนะคะ